อันนี้คือห้าสิบเมตรนะ ตัวส่งอยู่นู่นเลยมองไม่เห็นเลยฮะลิบๆนู่นเลยห้าสิบเมตร เดี๋ยวผมจะลองแบบ กระโดดนะครับดูนะ แกว่งไปแกว่งมาเล่นกีตาร์ โดดหาคนดู เพราะว่าร้อยเมตรก็ถือว่าไกลมากๆแล้วสำหรับใครที่เล่นเวทีใหญ่นี่ผมว่าเหลือๆรถแห่นี่คือลงไปเยี่ยวได้เลยไกลๆสบายๆสวัสดีครับรีวิวบ้านวันนี้มาเสนอ Ear monitor ที่กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตนิยมครับตอนนี้ Debra ER หนึ่งศูนย์สอง รุ่นนี้ ครับเป็น Ear monitor ราคาประหยัดราคาแค่ สามพันเก้าร้อย แต่ว่าฟังก์ชันจัดเต็มเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องแล้วก็สาธิตการใช้งานให้ดูกันว่ามันดียังไงไปได้ไกลแค่ไหนสัญญาณดีไหมหลุดไหมนะโอเคครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องเลยนะครับ ในกล่องครับขึ้นมาก็จะมีกันกระแทกนะฮะมีคู่มือใช้งานซึ่งไม่มีใครอ่านนะฮะไม่มีใครอ่านแล้วหูฟังมีแถมให้ด้วยนะครับหนึ่งหูแล้วก็นี่จะเป็นตัวของเขานะครับ นี่แถมมาแบบนี้ ก็มีมาดูตัวให้ของเราก็จะเป็นตัวส่งนะขนาดนี้ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราต่อให้ดูว่ามีอะไรบ้างมาดูของแถมกันมีอะไรบ้างมีตัวอะแดปเตอร์ฮะ แล้วก็มีเสาเสาสัญญาณมาให้ สายแจ็คมีมาให้สองเส้นอันนี้ของแถมจุกๆนะฮะ แล้วก็มีอะไรเนี่ยอ่ามีปีกสำหรับยึด rack ด้วยสองอัน หนึ่งเซตแล้วก็หนึ่งเซตแล้วกันเออเอาไว้ยึด rack นะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลา set up แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาทดสอบไปดูนะครับว่ามันใช้ยังไงนะครับ ครับผมตอนนี้เราแกะกล่องกันเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนว่าไอตัวตัวส่งเนี่ยมันมีช่องไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะ รูรูแรกอันนี้ฮะมันจะเป็นรูสำหรับเสียบอะแดปเตอร์นะครับอันนี้จะใช้กับอะแดปเตอร์ของสิบสองโวลต์ที่แถมมา แล้วก็สองรูนี้จะเป็นรู input input หลักของการใช้งานนะครับจะเป็นหัว combo ใช้สายแจ็คก็ได้หรือจะใช้เป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ หัวไมค์ก็ได้ครับแบบนี้เนี่ยเวลาใช้งานเราก็เสียบแจ็คเข้าไปท่านี้อ่ะได้นะฮะหรือว่าถ้าเป็น mix mixer รุ่นที่มีเป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้ครับเสียบเข้าไปท่านี้ นะฮะอ่า แล้วก็ ที่ด้านหลังมันจะมี volume ให้ปรับด้วยความดังเบาในกรณีที่ว่า สมมติว่า mix ปล่อยสัญญาณมาแรงเกินเงี้ยเราเบาได้ หรือว่าสัญญาณมาเบาเกินก็เปิดเพิ่มได้นะฮะจะมีรู รูแจ็ค สามจุดห้า มิลอันนี้สำหรับ ใครที่มีเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม โทรศัพท์อะไรเงี้ย สามารถต่อสาย สามจุดห้า มิลต่อเข้ามาได้อีกหนึ่งรูฮะ แล้วตัวสุดท้ายจะเป็น mix out สามารถลิงก์เอาสัญญาณที่เข้ามาจาก มิกเซอร์เนี่ย ลิงก์ไปตัวอื่นได้หรือว่าลิงก์ไปเป็นตู้มอนิเตอร์อันอื่นได้ฮะอันนี้ก็หมดแล้วสำหรับด้านหลังฮะประมาณด้านหน้าฮะ ด้านหน้านี้ก็จะมีอ่ามีปุ่มเปิดปิดอันนี้ง่ายๆนะครับ ปุ่ม volume เอาไว้สำหรับเพิ่มเพิ่มลดเสียงนะครับสำหรับช่องต่อหูฟังอันนี้ครับ แล้วก็มีปุ่ม up down ไว้สำหรับเลือก ว่าจะเอาความถี่ไหนนะฮะแล้วก็มีปุ่มเซต กดปุ่ม up down แล้วก็จะกดปุ่มเซตเพื่อที่จะเลือกความถี่นะฮะแค่นั้นเอง
ง่ายๆเดี๋ยวลองต่อใช้งานดูนะ
อ่ะอันนี้เราต่อเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองสาธิตวิธีการเซตค่าต่างๆก็สังเกตสองปุ่มนี้ครับจะเป็นปุ่มอ่าขึ้นกับลงนะคือไว้สำหรับเปลี่ยน channel นะครับเนี่ยกดลงมันก็จะเปลี่ยนเลขลงไปฮะสังเกตดูเลขมันจะน้อยลงนะครับแล้วก็ไอ้คำว่าข้างล่างเนี่ย channel ศูนย์ห้าเนี่ยกดลงก็จะเป็นศูนย์สี่อย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆหรือว่ากดขึ้นก็จะเป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าไปเรื่อยๆฮะทั้งหมดอ่ะมันจะมีอยู่ ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าครับก็คือร้อยช่องนั่นเองร้อยช่องสัญญาณ โคตรเยอะร้อยช่องเราสามารถหลบได้ทุกกรณีอ่ะ ไม่ว่าเราจะไปเจอพื้นที่ที่มีสัญญาณรบกวนแค่ไหนมันก็มีตั้งร้อยช่องให้เราเลือกสามารถหลบได้สบายๆฮะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราอ่ะจะเลือกสัญญาณช่องที่ ที่สิบแล้วกันครับ พอถึงช่องที่สิบปุ๊บเราก็กดคำว่าเซตนะฮะ มันก็จะเป็นการเลือกละว่าเราจะเอา สัญญาณช่องนี้นะครับทีนี้เราก็จะมาที่ตัวตัวรับนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมาครับมันก็จะเป็น บอกความถี่อยู่นะครับว่ามันเป็นช่องไหนทีนี้ทีนี้ไอตัว ตัวตัวส่งเนี่ยมันอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบสองจุดหกนะครับแต่ตัวนี้มันยังเป็นห้าร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งอยู่มันยังคนละความถี่กันอยู่ วิธีการเซตให้มันความถี่ตรงกันนะครับก็ง่ายๆครับ ให้เรากดปุ่ม ปุ่มเซตนะครับที่ตัว ตัวเครื่องส่งเนี่ยครับกดปุ๊บ มันก็จะมีคำว่า ไอ อาร์ เนี่ยครับให้เราเอาตัวตัวรับเนี่ยมาจ่อใกล้ๆครับมันก็จะเปลี่ยนความถี่ให้อัตโนมัตินะ นะครับความถี่เปลี่ยนเป็น ห้าร้อยสาม สามสิบสองจุดหกแล้วเรียบร้อยแล้วความถี่เดียวกันแล้ว อ่ะ ลืมไปบอกไปอย่างหนึ่งตัวนี้มีทีเด็ดเลยทีเด็ดก็คือสามารถต่อบลูทูธได้ด้วยสำหรับคนที่อ่าเป็นมือกีตาร์หรือว่าเป็นมือเบสนักดนตรีอะไรแล้วแต่ อ่าสามารถต่อบลูทูธไปด้วยแล้วก็เอาเครื่องดนตรีเรามาเสียบด้านหลังเนี่ยแล้วก็ใช้ซ้อมได้เลยนะฮะ วิธีการเปิดบลูทูธก็ง่ายๆครับกดกดปุ่มเซตนะครับค้างไว้ประมาณสี่วิฮะ อ่าแล้วก็จะมีสัญญาณบลูทูธแบบนี้ครับกระพริบ เราก็สามารถใช้มือถือหรือว่าแท็บเล็ตอะไรเนี่ยต่อบลูทูธเข้ามาได้เลยเปิดเพลงได้เลยครับสามารถเปิดเพลงซ้อมไปได้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองด้วย ผมจะใช้ตัวนี้แหละในการต่อแล้วก็เปิดเปิดเพลงแล้วก็ผมต่อ เชื่อมต่อกับตัวแท็บเล็ตเรียบร้อยแล้วครับผ่านบลูทูธนะฮะ สังเกตที่ตัวตัวรับนะครับมันก็จะมีไฟสีฟ้าขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ว่าตอนนี้ตัวแท็บเล็ตกับตัวตัวส่งตัวเนี้ยได้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับเสียงตัวนี้ก็จะมาถูกส่งจากตัวส่งเนี้ยมาที่ตัวรับละเรียบร้อยครับ เนี่ยตามหูฟังอันนี้ นะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันดูว่ามันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนสามสิบเมตรสี่สิบเมตรร้อยเมตรมันจะถึงไหมนะครับก็นู่นครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางหน้าปากทางเลยครับ ก็ประมาณร้อยเมตรอะข้างหน้านู้นเลยครับ จะมาทดสอบดูว่ามันจะไปได้ไกลมากแค่ไหนไม่มากแค่ไหนครับ ครับเดี๋ยวเราไปทดสอบนะผม อ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับว่ามันไปได้ไกลแค่ไหนตอนนี้ผมเปิด Google Map เรียบร้อยแล้วก็คือเดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางนู้นนะฮะ อ่าด้านหน้าปากทางมันจะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตรก็เดี๋ยวเราดู Google Map แล้วกันว่ามันจะเดินไปได้สักกี่เมตรแล้วมันสัญญาณเริ่มจะหลุดนะฮะ ประมาณห้าเมตรได้แล้วครับจากจากตัวตัวส่งเราห้าเมตรก็ ชิวๆนะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบเมตรแล้วตอนนี้ระยะระยะทางเหลืออ่าหนึ่งร้อยยี่สิบละสิบเมตรจากตัวส่งก็ไม่มีขาดไม่มีห่างไปครับไปไปต่อไปต่อ ตอนนี้ยี่สิบเมตรละ อ่ะระยะทางเหลือร้อยนะครับจากตัวส่งมายี่สิบเมตรชิวๆครับไม่มีขาดไม่หายไปครับไป ตอนนี้สามสิบเมตรแล้วครับผมอันนี้จาก Google Map เหลือเก้าสิบแล้ว หันลองหันไปดูนะครับ โคตรไกลฮะ มองไม่เห็นแล้ว <laughs> ว่าอยู่ไหนตัวส่งแต่ยังไม่หลุดนะไปต่อไปต่อ มันมาสี่สิบเมตรได้แล้วยังเหลือๆนะครับ ผมว่าระยะเนี้ยไม่น่าจะมีใครกระโดดรถเต้นเลยแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้มาต่อครับไปต่อดูซิว่าจะถึงร้อยเมตรไหม ห้าสิบเมตรครับผมนี่ Google Map ไปแล้วเหลือเจ็ดสิบเมตร ไม่มีหลุดครับไปได้ชิวๆฮะ นี้เหลือหกสิบแล้วครับ ก็ก็ระยะตอนนี้ไปหกสิบเมตรแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่ไปต่อครับผม แปดสิบเมตรเข้าไปแล้วครับจากระยะนู่นครับเครื่องส่ง มองเห็นไหม ลิบๆนู่นเลยครับลิบๆเลยครับมองไม่เห็นแล้ว ยังไม่หลุดเลยครับไปอีกไปอีก เริ่มขาดแล้วอ่ะจุดนี้เริ่มขาดแล้ว ขาดไหม อ่ะจุดเนี้ยเริ่มขาดแล้ว อันนี้ระยะทาง Google เหลือสี่สิบเมตร ก็ ระยะทางจากปากจากปากทางผมนะครับถึงตัวส่งเนี่ยมันจะหนึ่งร้อยสามสิบเมตรอันนี้ก็เดินมาประมาณเก้าสิบเมตรละ เก้าสิบเมตรเนี่ยยังเริ่มขาดที่เก้าสิบเมตร แต่มันก็ยังฟังได้อยู่นะแต่เริ่มขาดที่เก้าสิบเมตร อ่ะมาอยู่ยังมาอยู่ยังยังไม่ตายขาดขาดหายเก้าสิบเมตรอ่ะ อ่ะตรงเนี้ยร้อยเมตร ร้อยเมตรถึงนะถึงนะแต่ว่า แต่ว่ามันก็เริ่มขาดตั้งแต่เก้าสิบเมตรแล้ว ก็เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันเพราะว่าร้อยเมตรก็ถือว่าไกลมากๆแล้วสำหรับใครที่เล่นเวทีใหญ่นี่ผมว่าเหลือๆรถแห่นี่คือลงไปเยี่ยวได้เลยไกลๆสบายๆ ถึงตรงนี้คือคืออาจจะใช้งานไม่ได้แล้วขาดหายแล้วร้อยสิบเมตร เอาแค่นี้พอแล้วกันไม่ต้องถึงปากทางเดี๋ยวโดนหมากัดนะครับผมก็จะให้เห็นแล้วเนี่ย นู่นนะครับตัวส่งเราอยู่นู่นเลยนะครับ มองไม่เห็นตัวส่งแล้วอะแต่ว่าเรามาไกลขนาดนี้ร้อยสิบเมตรเหลือๆนะครับไปเดินกลับนะครับผม ก็ ระยะใช้งานจริงอะ ก็แนะนำเลยก็ไม่เกินเก้าสิบเมตรแล้วกันใช้ได้ชัวร์ๆสบายๆเก้าสิบเมตร เดี๋ยวผมจะลองกระโดดโลดเต้นดูเผื่อใครที่ว่าเป็นสาย entertain นะออกไปกระโดดโลดเต้นอยู่ข้างนอกดูว่ามันจะมีกระตุกมีหลุดขาดไหม เอาระยะใช้งานจริงแล้วกันประมาณสักห้าสิบเมตรเดี๋ยวเดินเข้าไปนิดนึง อันนี้คือห้าสิบเมตรนะตัวส่งอยู่นู่นเลยมองไม่เห็นเลยฮะลิบๆนู่นเลยห้าสิบเมตรเดี๋ยวผมจะลองแบบ กระโดดนะครับดูนะ แกว่งไปแกว่งมาเล่นกีตาร์ โดดหาคนดู ไม่หลุดนะ ก็คือเอาง่ายๆต่อให้คุณ alert แค่ไหนมันก็ใช้งานได้สบายๆนะครับผม ระยะห้าสิบเมตรกระโดดโลดเต้นสบายๆไม่มีหลุด ชิวๆครับผม เรียบร้อยครับสำหรับ การทดสอบระยะการใช้งานครับก็ สามารถใช้งานแบบ ชัวร์ๆเลยเนี่ยสี่สิบห้าสิบเมตรได้สบายๆกระโดดโลดเต้นไม่มีหลุดนะฮะระยะใช้งานแบบเอาแบบไม่หลุดเลยชัวร์ๆแหละเก้าสิบเมตรเนี่ยได้แน่นอนสรุปครับ Ear Monitor Debra ER หนึ่งศูนย์สอง ครับถือว่าเป็น Ear Monitor ราคาประหยัดนะครับที่ฟังก์ชันการใช้งานครบครันนะครับต่อบลูทูธได้นะครับเป็นหัว Input ก็เป็น Combo Jack สามารถใช้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้สายแจ็คธรรมดาก็ต่อได้ มีสัญญาณให้เลือกถึงร้อยช่องก็คือสามารถหลบ สามารถหลบ คลื่นรบกวนต่างๆได้ทุกทุกงานครับไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ระยะทางเมื่อกี้นี้ไปทดสอบไปแล้วเก้าสิบเมตรไม่หลุดนะฮะอ่า สามพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าได้ฟังก์ชันใช้งานเหมือนรุ่นใหญ่นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ Ear Monitor Debra นะครับ อี อาร์ หนึ่งศูนย์สอง ก็สามารถกดลิงก์สั่งสินค้าได้นะครับที่ description ด้านล่างนี้เลยครับหรือว่า แอด Facebook มาก็ได้นะครับต้นสิทธิพรครับยินดีให้คำปรึกษาครับผมขอบคุณครับ